สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามา เที่ยวตลาดที่จังหวัดน่านครับมาชมบรรยากาศ ก็ประมาณเกือบแปดโมงแล้วครับเกือบตลาดเกือบวายแล้วครับมาดูบรรยากาศว่า เป็นอย่างไรนะครับนี่ก็จะขาย ขายกล้วยครับขายกล้วย นี่ขายครับนี่ขายเป็นอะไรขายอย่างนี้ก็ขายง่ายคุณผู้ชม
ยี่สิบบาท
นี่ซาวบาทนะโอ้อย่างนี้ซาวบาทคุณผู้ชมแบบนี้ง่ายครับคนมีเงินยี่สิบบาทก็ซื้อได้ครับเออโอ้ใช้ได้ใช้ได้
ได้แค่นี้นะ
ความความคิดดีความคิดดี อย่างนี้ขายยังไง
อันนี้สี่สิบ
งอสี่สิบอย่างนี้บางครั้งคนไม่มีเงินสี่สิบซื้อยากคุณผู้ชม เออความคิดเข้าท่าคุณผู้ชมไปเรียนแบบได้ครับเนี่ย ยี่สิบบาทมีกี่ลูกก็ลูกละห้าบาท แล้วกล้วยไข่นี่ละ
ไข่กับยี่สิบ
อ๋อซาบาทนี่คือซาบาทอันนี้เท่าไหร่
อันนี้หกสิบ
นี่ชื่ออะไรนะมันน้อแน่
แน่แน่
น้อยนาน้อยนาน้อยนาผมลืมชื่อภาษาไทย น้อยนาโอ้ อันนี้ก็โอ้เป็นอะไร
ผัก
ผักอ่า อืมอ่ะเราไปก่อนครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น เออ
ค่ะเอาไหม
เออนี่คุณพี่เออ
สวย
คนสวยขายแถวนี้ นี่ขายกิโลผมไม่รู้
ยี่สิบห้าบาท
อ๋อซาวบาทคุณผู้ชมซาวบาทที่จังหวัดน่าน
ห้าค่ะ
เออเออโอ้โห เอาไปกันครับนี่ขายดอกไม้ดอกไม้ เอาเราไปกันเลยครับ ก็วันนี้มาตลาดก็อยากให้คุณผู้ชมได้ รับชม ตลาดที่จังหวัดน่านเป็นอย่างไรนี่ก็ นี่ขายข้าวหลามข้าวหลามโอ้ข้าวหลามมาซื้อในตลาดนี่ถูกครับถ้าไปซื้อข้างนอกนี่แพงนะคุณผู้ชมนี่ยี่สิบห้าบาทนะคุณผู้ชมนี่นี่นี่ ยี่สิบห้าบาทครับโอ้ไม่แพงไม่แพงไม่แพง ไม่แพง อันนี้ก็ยี่สิบห้าบาทอันนี้อะไรเขาเรียกฝรั่ง ฝรั่งอันนี้ฝรั่งชำแหละแล้วก็โอ้โหไปอันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวครับไปทานได้เลยนี่โอ้ยผมว่าถูกนะเนี่ย ยี่สิบบาทฝรั่งเอาไปกันเลยครับ นี่ขายหน่อไม้นี่หน่อไม้โอ้หน่อไม้นี่หมอหน่อไม้แกงคุณผู้ชม
ค่ะหน่อไม้แกง
หน่อไม้แกงนี่แกงเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบบาท
โอ้ผู้ชมนี่จังหวัดน่านถูกครับเนี่ย ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
กินหนึ่งมื้อนี่ก็ยี่สิบบาทใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ต้มอันนี้เอาอันนี้ไปกินกับ นี่ต้มเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็เอาไปอุ่นไมโครเวฟสักหน่อยก็ได้นะครับนี่ ผมเคยเอาไปอุ่นแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันก็ลวกปากเลยนะ ร้อน <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องต้มก็ได้เอาไมเข้าไมโครเวฟเลย เอาไปกันเลยครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ มาดู นี่ก็ขายเออ เออนี่ขายปลาขายปลาไหลพวกนี้จะ อันนี้จะเป็นปลาที่เราไปปล่อยไปปล่อยปล่อยทำบุญครับนี่ครับเป็นปลาตัวเล็กๆนี่ก็จะเป็นเต่าเต่า เต่าตัวเล็กนะครับ เอาไว้สำหรับทำบุญครับ ปล่อยตามแม่น้ำ เอาไปกันเลยครับคุณผู้ชม โอ้ มีอะไรให้เราดูบ้างครับวันนี้ วันนี้ก็โอ้ นี่ขายแบบพื้นบ้านครับเนี่ยครับขายแบบพื้นบ้าน นี่ขายดอกอะไรเนี่ย
จำปา
อ๋อดอกจำปาคุณผู้ชมโอ้โหดอกจำปานี่ขายเท่าไหร่นะครับเนี่ย สิบบาท โอ้คุณผู้ชมกว่าจะเอาได้บนท้องฟ้าเนาะครับ เออเออสิบบาทถือว่าถูกนะเน้นมือผมเนี่ยครับถูกนะครับผมว่าจะน่าจะประมาณสามสิบดอกได้นะหอมนะครับ เอาไปกันเลยครับคุณผู้ชม โอ้ไปดูอะไรเอ่ย อยากดูหลายที่แล้วครับนี่ นั้นก็ฝั่งนู้นมีอะไรให้เราดูครับผมเห็นอะไรบางอย่างให้คุณผู้ชมได้ไปดูครับ อ๋อรถเยอะรถเยอะนี่คุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นนี่ ลังต่อลังต่อของของแบบพื้นบ้านของในป่าของในป่าครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอ่อ
ต่อค่ะ มีเห็ดดานมีต่อ
เห็ดดานคุณผู้ชมเห็ดดานโอ้โหนี่เป็นตำอร่อยนะครับ
จ้า
อันนี้อันนี้ของในป่าครับ
จ้า
นี่เขาผักบูดเนี่ยเขาชอบออกตามตามริมห้วยในป่านะคุณผู้ชม ตามบ้านเราไม่มีหรอกครับแบบนี้หากินยากครับ
นี่เป็นต่อใหญ่ต่อหลุม
ไอ้นี่เป็นต่อต่อโอ้โหนี่หากินยากครับนี่
นี่ต่อรัง
หากินยากมาก นี่ของป่าทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชม ไปกันเลยครับไปดูด้านหน้าเป็นอย่างไรบ้างครับ นี่เป็นพริกอ๋อ ไอ้พวกหน่อนี่ก็เป็นหน่อช่วงนี้ฝนตกเยอะจะได้ได้เห็ดแดงครับเห็ดแดง อันนั้นก็จะเอาไปกันต่อครับ เมื่อสักครู่ผมเห็นอะไรสักอย่างนะครับสีเขียวๆนะคุณผู้ชม ผมอยากให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ครับโอ้ คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นเต่าด้วยครับเต่าใหญ่มากนะครับนี่ครับ ส่วนมากก็จะซื้อไป ทำบุญเนาะ เต่าพวกนี้จะซื้อทำบุญครับเขาไม่ได้ไปรับประทานกันครับที่จังหวัดน่านนะผมว่านะนี่เต่าตัวใหญ่เบ้อนะครับนี่เบ้อ อันนี้ก็จะไปทำบุญอันนี้เป็นพวกปลาไหลเอาไปทำบุญครับ ดอกไม้นะครับ นี่น้ำปูครับน้ำปูนี่เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่นะ อ่านี่สองร้อยคุณผู้ชมโอ้โหคุณผู้ชมเงินสองร้อยนี่ ไปทำน้ำปูนี่ ได้ขนาดนี้ครับ น้ำหนักก็ประมาณสองขีดได้ มาดูตรงนี้เขียวๆแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับเขียวๆนี่คืออะไรนะคุณผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดนะครับ เขาชอบออกตามน้ำที่สะอาดสะอาดนะครับน้ำสกปรกไม่ออกนะครับ อันนี้คืออันนี้คือเขาเรียกว่าภาษาทางภาคเหนือเรียกเตาเตาครับ เอตออาเอตออาเตาเอกเตาเตา <laughs> แม่พูดยากครับพูดยากเตา เตานะครับเตาเป็นสาหร่ายน้ำจืดนะครับเอาไว้ ไปทำก็คือเหมือนเอาไปลาบนะครับเหมือนลาบอะตำเตาเขาเรียกตำนะครับเหมือนลาบลาบเลยครับ ต้องทำให้เป็นนะครับแต่คนภาคเหนือทำเป็นนะครับเนี่ย มันเป็นอาหารประเทศว่า เป็นคล้ายๆเหมือนสมุนไพรนะครับคุณผู้ชม แล้วเราจะคงจะเดินทางกลับครับวันนี้ก็ ด้านนู้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไปดูด้านนู้นมีอะไรขายบ้างโอ้โหรถเยอะครับรถเยอะ คือเริ่มเริ่มสายแล้วครับประมาณแปดโมงเช้าครับ เออแปดโมงเช้าโอ้ อันนี้ก็จะเป็น พริกพริกเออเป็นพริกอ่ะ
คนสวยมากๆไทย
เออคนสวยเออเขาพี่เซลคนสวยคนสวยเออ จะไปเฮ็ดจะไปทำจะไปเฮ็ดโอ้ ครับผู้ชม อ๋อนี่ก็จะเป็นผักผักทั่วไปนะครับผู้ชม ก็จะเป็นฝรั่งนะครับภาษาทางภาคเหนือเรียกว่ามะแก้วมะแก้วนะครับ มะแก้วเอาคุณผู้ชม เราคงจะเดินทาง ไปแล้วครับโอ้โหไปไหนก็ ปิดหมดหมดเลยครับเพราะว่า สมัยใหม่ในเชื้อโรค เชื้อโรคพัฒนาตัวเองครับ เราคงจะเดิน ทางกลับไปที่พักแล้วคุณผู้ชม อันนี้เล็กน้อยครับนี่จะเป็น พวกเออ นี่ส้มเซ้งส้มเซ้งนะครับนี่ส้มเซ้ง นี่มะโอ ส้มโอส้มโอมาจากจังหวัดน่านครับ นี่เป็นกล้วยครับกล้วย โอ้ มีอะไรเยอะแยะโอ้อันนี้จะเป็นพวกอะไรอะชื่ออะไรอะ อะโวคาโดเนี่ยใหญ่ลูกใหญ่นะคุณผู้ชมนี่ลูกใหญ่ครับนี่ลูกใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อครับกิโลสี่สิบบาทนะครับนี่คุณผู้ชมก็ถือว่าถูกนะครับคุณผู้ชมเราไปเอาไปบ่มกันนะครับอย่างนี้กินไม่ได้ยังไม่สุกนะครับต้องเอาไปเอาไปไว้ประมาณสองสามวันเขาก็จะเป็นสีม่วงนะครับเขาเขาไม่ได้เป็นสีอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นสีม่วงสีม่วงแบบนี้เลยครับวันนี้ครับสีม่วงแบบนี้เลยนะครับ เอาไปกันเลยครับ อันนี้จะเป็นกล้วยกล้วย อันนี้เป็นแตงไทยครับแตงไทยเนี่ยครับแตงไทย แตงตามอยู่ตามไร่ตามนานะครับ เราก็ คงจะ เดินทางกลับครับลา คุณผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ